นะครับโคราชซู
โอ้ย โอ้มาดูดิ
โอ้ฮะตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่จอดรถครับ
โอ้
ดูซิวันนี้น้องวาวาจะเจอสัตว์อะไรบ้างโอ้โหที่จอดรถเต็มเลย
โอ้ เต็ม
มาลีโนมาลีดาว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 าดูสัตว์
จอดตรงไหน เราครับ
แต่พูดที่พูดเลยจุบดู
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างในนั้นน่ะ
มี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 ช้างมีช้างเยอะแยะมีสัตว์เต็มไปมากมา
เหรอ มันมีมากมายเลยเหรอ
ย จับไปจุบุรีบุรีมาจังบับบับบับ
มาพบกับช่องอะไร เอาพูดดี
เอาเร็วๆดิเอาลงเร็ว
แม่คะบาบามาบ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 าแม่คะบาบามามาพบกับ thanwa kid art เป็นนก
ๆโอเคจุ๊บจุ๊บ
เข้าสู่พื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ เรียนสัตว์ป่าจากทุ่งหญ้าแอฟริกาค่ะ ระยะทางการเข้าชมสัตว์ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ บนพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ มีสัตว์ในความดูแลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวมากกว่า สองร้อย ชนิดค่ะ ค่ะบัตรรถไฟหนึ่งใบใช้ได้หนึ่งรอบนะคะ ด้านในมี สิบเอ็ด จุดจอด สามารถลงชมสัตว์ตามจุดจอดด้านในได้เลย ไม่จำกัดเวลาในการดูสัตว์นะคะ ดูสัตว์เสร็จแล้วเราขึ้นขบวนใหม่ได้เลยค่ะ รถไฟวนมารับเรื่อยๆ ขึ้นในทุกขบวนค่ะ เก็บบัตรเก็บตั๋วรถไฟและเปลี่ยนขบวนด้านในได้เลยค่ะ อย่าทิ้งบัตรรถไฟนะคะ
อ๋อ
อะไร
ดูได้ทุกหมายถึงว่าเราไม่ต้องขึ้นรถไฟคันนี้ก็ได้อย่างนี้นะ ดูได้ตลอด ว้าวไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสารัส โอ้ไดโนเสารัสโอ้โห เป็นดินแดนแห่งไดโนเสาร์ด้วย
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่เส้นทางการชมสัตว์แล้วค่ะ
โอ้ โอ้โห นี่เรากำลังจะไป
ค่ะสำหรับอาคารสีฟ้าด้านหน้าขวามือนักท่องเที่ยวเป็นอาคารโชว์การแสดงแมวน้ำค่ะ รอบการแสดงรอบแรก สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ จะใกล้จะโชว์แล้วนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจดูก็เชิญได้เลยค่ะอาคารสีฟ้านะคะค่าเข้าผู้ใหญ่ สี่สิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะนักท่องเที่ยว อาคารขวามือบ้านนกเพนกวินสามารถได้เข้าไปดูได้เลยตลอดทั้งวันค่ะนกเพนกวินด้านขวามือ
มีนกเพนกวินด้วย อันนี้แมวน้ำ เออนาค เออนาคจริงด้วย ตอนนี้เป็นนาค โอ้ มันคล้ายๆแมวน้ำเลย ไปเป็นปลาหรือเปล่า ปลาแรด
ฮิปโปไง ฮิปโป สวัสดีจ้ะ ยิ้มอะไร
มองมันมอง
ว้าอ้าปากสิบอกอ้าปากสิ อ้าปากให้วาดูหน่อยสิ
มันมองไม่เห็นเราแน่ๆ
ว้าว เฮ้ยนี่ปลา พี่ปัวจ๋า
ตัวเล็กแน่ๆเลยฮิปโปตัวนี้
มาดูสิมันเป็นลูกแน่ๆเลยว่าอ้าปากหน่อยสิ
แม่เล่นแล้วแล้วแม่มัน
แม่มันอยู่ไหนวะดูสิดูแม่มันหรือเปล่านี่ไง พวกพวกเห็นแม่มันหรือเปล่า
นี่ปลา
ปลาเต็มไปหมดเลยลูกโอ้ปลาก็เยอะ
อุ้ยปลาฉลามหรือเปล่าปลาฉลามไม่ใช่ดิ
หมดแล้วลูก
ปลาเทโพหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปดูทีเรื่อยๆไงลูก
เอาวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นภูเขาเลย สัตว์เลื้อยคลานอุ้ย เป็นต้องล้างมือก่อนครับ
เอ้ย
โอ้เราจะเข้าไปดูสัตว์เลื้อยคลานแล้วฮะ สัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ตามมาเลย เต่าเหลือง
วิ่งไปดูสิ ต้องเข้าไปดูสิ
มองเห็นอยู่นี่ไง
เห็นยัง เห็นเจ้าเต่ายัง เฮ้ยเขา เร็วเดี๋ยวหัวมันจะโดนอ่ะ ฮะ
อุ้ยเต่าจมูกหมู
เฮ้ย เห็นสภาพน้ำเลย มายืนได้ลูกยืนได้ เอายืนสิยืนสิแม่จะ
ไป นี่อะไรเนี่ยเต่าบึงดำลาย
โหนั่นไงมาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
ไป ตรงไหนอีกนะ
อันนี้แม่ก็พาเดินไปเยอะมากเลยนี่
มีแต่เต่าตรงนั้นเลย
เดินดูเองนะ จะได้วิ่งได้ แล้วแม่ไปอุ้มตรงนู้นเอาไหม
นอนอยู่ฮะ
เอาไหม เอาไหมโอเคเอาเอาเดี๋ยวแม่อุ้มตอนทางออกเราสามารถวิ่งดูได้ไง
มาวิ่งไปดูเลย
เต่าน้อยเต่าน้อยเต่าน้อย เต่าคู่เต่าน้อยเห็นไหม
ตัวนี้น้อยลูกมันแน่ๆเลย
ฮะ โอ้อนาคอนด้า
คอนด้าตัวใหญ่อนาคอนด้า
แม่มันมีสองตัวเลย
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ที่เป็นงูกินคนนะตัวเนี้ย
โอ้มาดูหัวเขาสิ
เขาเลี้ยงดีๆมันตัวใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย
แต่ว่ามันอันอะไรนะลูกงูมันอันอะไรนะ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ต่างประเทศอเมซอนเนี่ยผมตัวใหญ่มากเลยนะคอนด้า งูกินคนด้วย
อ่า พ่อเขาอยากดูตัวนู้น
ตัวนี้อนาคอนด้าเขียวเหมือนกันเฮ้ย
อุ้ยมาดูสิ
แต่มันอยู่ใน
มันอยู่ในกรง ตัวนี้ก็เป็นงูต่างประเทศ
มันมีน้ำให้มันด้วย
มันชอบอยู่ในน้ำด้วย มันร้อน
อ่าแล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นตัวขวดนะตัวขวด
ว้าว
อีสานเรียกตัวแรงไงครับ ใช่ใช่มันเป็นตู้เดียวกันครับ
นี่นี่มามาดูแมงมุมมาดูแมงมุมสิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทารันทูล่าเห็นไหม
ตัวนี้มีพิษครับ นู่น
เห็นไหมเห็นหรือยัง
นู่นตัวดำๆอยู่ข้างขวาเลย
แม่แล้วเราแล้วตรงนู้นเราไปดูไหน
เออนี่สไปเดอร์แมนนี่ไงลูกสไปเดอร์แมนเนี่ย
ยังไง
เห็นหรือยังนี่นี่ไงนี่ไงเห็นยัง
ไปดูไหน
เห็นยัง โอเค
โอ้สไปเดอร์แมน
ไม่ข้างนอกมันมีสัตว์อีกไง
เอาเดินเองเดินเองน้องเดินเองทั้งนั้นอ่ะ
จะมีข้างนอกอีก โอเค
โอ้นี่ไงสัตว์เยอะๆเลยนี่ตัวอะไรเนี่ย
งูสิงนู่นไงมันนอนอยู่ตรงขอนไม้นั่นน่ะ
โอ้
แต่แต่มันลอกคราบได้ไหม
ได้เหรอแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ลอกโอ้ยลอกแล้วนู่นไง แต่มันยังลอกไม่เสร็จเลย
นี่ไงว่าเห็นที่ลอกคราบเขาไหมเนี่ย งูสิงหางลาย
งูหลาม
ไหนอู้นู่นนู่นนู่นอยู่บนขอนไม้เลย
มันร้อน
โอ้ย
งูหลาม
โอ้ยเอาว่ากลัวไหม งูอะไรเนี่ย
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
เห็นตัวเขาไหม นู่นน่ะเขานอนอยู่ในโพรงเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะเห็นไหม เขานอนในโอ่งเห็นไหม
แม่ ลงในน้ำไหม
มาดูทางนี้เนี่ยงูอะไรเนี่ย
นี่งูอะไรนี่
โอ้ นี่งูอะไรเนี่ย
งูแมวเซาหรือเปล่า
ใช่งูเสือ แม่ไม่เห็นเขาเลยน่ะ มันแอบอยู่แน่ๆเลยมันแอบอยู่แน่ๆเลยลูก
มันพรางตัว
นี่งูอะไรเนี่ยงูมะพร้าว งูมะพร้าว
มันจะพรางตัวนั่นไงตรงหัวน้อยๆน่ะ
เห็นไหมมันโผล่มาแล้วเดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหม เห็นหัวเขาไหมน่ะน่ะน่ะ สวัสดีเจ้างู เห็นไหมพอเห็นขอนไม้ไหมแล้วหัวก็โผล่มาเห็นไหม เห็นไหม
แล้วมันอยู่ตรงไหน
เออก็มันอยู่ใน ก่อนไปเฮ้ยนี่ก็งูเห่าเหมือนกัน
งูจงอางอุ้ย
อ้าว พอเห็นหรือยังน่ะ เห็นตัวเขาไหม
บ้องหลาบ้องหลาอุ้ยจงอาง
โอ้พ่อดูลอกคราบเขาสิ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้มาเห็นหรือเปล่าลูก
แม่มันแม่มาลอกคราบตรงไหน
แม่ว่าเห็นลอกคราบเขาไหมอยู่ตรงนู้นอ่ะอุ้ยดูว่าเขาทำหน้าหาเราเขาเอาหน้ามาหาเรานะเนี่ย
โอ้ บ้องหลาบ้องหลา
นี่เห็นไหม
โอ้โห
เขายังงงเราอยู่เลยตอนเนี้ย
มองไม่เห็นเราหรอกเนี่ย
ไม่รู้แต่เขาห้ามเคาะกระจกแค่นั้นเอง
มองไม่เห็นเราหรอก
นี่มาเห็นหรือเปล่านี่ไงนี่ไงเห็นเห็นหัวเขาไหมเนี่ย นี่นี่เห็นหัวเขาไหม นี่ไงนี่ไงเราเห็นไหม
แม่แม่ไหนไหนมันที่ลอกคราบอ่ะ
ลูกที่ลอกคราบเขาอยู่ตรงนู้นลูก
แม่อยากอยากไปดูสัตว์สัตว์สัตว์
ครับ
อยากไปดูสัตว์นี่บ้าง
งูสิงหางลายลูกแต่เขาอยู่ตรงไหนแม่ไม่เห็นเลยนะ
มันพรางตัวนั่นไง
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ในโอ่งหรือเปล่าลูก
นู่นข้างหลังอะ
โอ้เขาอยู่ในโอ่งแน่ๆโอ้เขาอยู่ไกลๆนู่นนี่นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่ไงเห็นหรือเปล่า นี่ไงเห็นตัวเขาไหมเนี่ยเห็นเห็นหัว
นี่งูเห่าหม้อบ้านเราเนี่ย
เห็นไหมเห็นตัวเขาไหม
นี่ตัวอยู่นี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 ่
นี่เห็นตัวเขาไหม
นี่เห็นหัวไหมเนี่ยนี่หัวไหมเนี่ย
แม่แม่แต่แต่ตอนนี้มันลอกคราบได้ไหม
ลอกได้ครับลอกคราบได้ยังไงเขานอนหลับบาดูสิเขาหลับตาด้วยนะ
นี่นี่นี่หัวมันเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
อุ้ย
แม่ตรง
มันตายหรือยังเนี่ย มันไม่หายใจเว้ย
ใช่ว่าเขานอนหลับ
เฮ้ยเหมือนเหมือนมันตาย
ไม่ตายหรอกงูเลยจะตายหรอก นี่วะงูงูสิมานี่ไงงูนี่คืองูที่อันตรายมากๆเลยลูกเห็นไหม
งูทับสมิงพรายนี่ไง
เห็นไหมเขานอนอยู่เห็นไหม
แล้วแล้วมันอยู่ตรงไหน
แล้วว่าเห็นตัวเขาไม่ลายๆอ่ะเห็นไหม
เป็นบ้องสีขาวเป็นปล่องปล่อง
เอ๊ะเห็นไหม พ่อบอกชี้บอกลูกชี้นั่นไงนั่นไงเห็นตัวเขาไหมน่ะเห็นตัวเขาไหม เห็นยัง
อ่า
นี่ลอกคราบ
แต่มันนอนแต่แต่มันนอน
นี่ไงนี่ไงลอกคราบเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่ลอกคราบเขาเนี่ย เห็นไหมครับลูก
อันนี้งูเห่าพ่นพิษ
โอ้
อุ้ยตัวนี้มันจะพ่นพิษได้ตัวนี้อยู่ใกล้มันก็พ่น
นี่ไงเราเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นตัวเขาไหมลูก
มันจะพ่นพิษโอ้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้เขาตัวใหญ่มากเลยลูก
นั่นไงหัวมัน
ตัวนี้อะไรเนี่ยตัวนี้งูอะไรเนี่ยลูก งูปล้องทองแต่ตัวนี้แม่ไม่เห็นเขาเลย
ตัวนี้ก็อันตราย
ตัวนี้สงสัยเขานอนหลับลึกๆกัน
นี่ไงหูสองตัวเลย
พ่อบอกว่าสองตัวเลยลูก
โอ้ดูนี่ไง
โอ้เขาไปนอนข้างบนมาเห็นไหม
โอ
อยู่ตรงกิ่งไม้น่ะเห็นไหม
้ย ตัวนี้ก็อันตรายมีพิษ
ไม่ลงลูกมันกัดเราไม่ได้หรอกนั่นไงเต็มไปหมดเลยวะเห็นไหมแม่ ใช่ว่าเห็นมันไหมน่ะ ทีนี้ก็ได้ไหม สวัสดีจ้าคุณก็ได้
มันชื่อว่าตะกอง
เหรอนี่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
แต่มันชอบอยู่ในน้ำ
ใช่มันอยู่ในน้ำมันจมน้ำอยู่นี่ไง ไอ้กบจริงพ่อ
ไหนครับ
นู่นไงกบ
ไหนอ่ะ
นู่นนั่นไงนู่น
อ๋อเจอกบจริงๆด้วยนั่นไง
โอ้ยมีอะไรตัวใกล้ๆนี่ไงตื่นตัวตื่น สวัสดีเจ้าอีกา
แม่เขาอ่านก็มาดู
เต่าลายเต่าบึงดำลายจุด สวัสดีเจ้าอีกัวน่าเราบอกเขาดิ
บ๊ายบายมันหน่อย
เต่า
เอาบอกบอกอีกัวน่าหน่อยสิสวัสดีเจ้าอีกัวน่า
สวัสดีเจ้าอีกัวน่า
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่
กินข้าวหรือยัง
บ๊ายบาย
ไปไหนต่อครับ มีลิงด้วย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ข้าง นี่มามาดูอะไรนี่
มาดูอะไรเนี่ยโอ้ยลูกลิง ข้างในเป็นลูกลิง
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นหรอกไม่ไปโดนไม่กินเขาด้วย ลูกลิงลูก เห็นลิงไหม นี่คือลูกของเขา
ลูกชะนีเปล่า
ผมดูอยู่ นู่นอยู่ลึกๆเลยลูก เป็นโพรงอยู่เลย เจ้ากระต่ายกินแครอท นี่ไง มันขุดรูอยู่ลูกกระต่ายอะไรนะเขาขุดหลุมอยู่ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่เห็นตัวมันเลยอยู่ในโพรง เดินมาเลย
อะไรเนี่ย
เต่ายักษ์อันดาบ้า เต่ายักษ์อันดาบ้านะฮะ อุ้ยผมรู้จักใช่ไหม
มาดูมาดูมาดู
ตัวใหญ่
มาดูชีวา
นู่น
มาดูเขากำลังเดินมาแล้ว
กำลังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเลย
เห็นไหมมาให้อาหารเขาไหมครับ นู่นนู่นนู่นทางนู้นลงให้ตรงนู้นก็ได้
มันกินด้วย โอ้โหตัวนั้นตัวใหญ่มาก
แม่พาไปดูแสดงแมวน้ำเราไปนั่งรอ อุ้ยเขากำลังเดินมาแล้วลูก
มันกำลังจะมาขอมากินนู่นเดี๋ยวให้ตัวนู้นนี่ ตัวนี้ไม่ได้กินข้าว
มาคิดว่าเขาตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวนู้นยังไม่ได้กินอาหารเลย
มาเร็วๆ
มาหน่อยเร็ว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 บอกมาสิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันจะดมตูดกันแล้ว กินแล้ว
ไป
ไปเรา
ไปดูแมวน้ำ
ต่อ
ตัวแรก เขาเป็นสัตว์อพยพนั่นเองนะครับ เขาก็คือนกกระทุงหรือว่านกพีแดงมาเลย นกกระทุงหรือว่านกพีแดงของเรานะครับเมื่อสักครู่เห็นแวบๆท่านผู้ชมแต่ทำไมไม่ยอมลงมาก็ไม่รู้ นกกระทุงของเรานะครับจัดอยู่ในกลุ่มของนกอพยพนั่นเองนะครับเขาจะอพยพหนีหนาวมาจากอเมริกาใต้เลยทีเดียวแล้วก็มาทำรังวางไข่ที่ประเทศไทยของเรานั่นเองครับเมื่อออกลูกออกหลานเสร็จแล้วก็บินกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของเขานั่นเองแต่ตอนนี้กระทุงของเราตัวนี้เป็นน้องกระทุงที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กท่านผู้ชมนี่มาแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่ตอนนี้ไม่เล็กแล้วครับตัวใหญ่มากเลยแล้วกระทุงของเรานะครับวันนี้ไม่ได้ออกมาให้ท่านผู้ชมดูเพียงอย่างเดียวเขาจะออกมาสาธิตการล่าอาหารให้ท่านผู้ชม้ดูนั่นเองนะครับเป็นพฤติกรรมตามธรรม้ชาติที่เขาสามารถทำได้อยู่แล้วมาดูว่าวันนี้น้องกระทุงของเราเขาจะล่าอาหารอย่างไรอาหารเขาคืออะไรครับเทรนเนอร์ที่ถืออยู่ก็คือปลานั่นเองนั่นเองนะครับเขาสามารถกินได้ทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มเลยน้องกระทุงของเราพร้อมเทรนเนอร์พร้อมแล้วโยนปลาลงน้ำไปเลยโอเค
มันมาแล้ว โอ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิโอ้ไปนู่นแล ว โอ เฮ้ย
ลักษณะการกินอาหารอ้าวทันไหม
มันจับปลากินด้วยอ่ะ
ลักษณะการกินอาหารของเขานะครับเขาจะใช้ปลายปากอันยาวของเขางับเหยื่อแล้วกลืนลงคอนะครับไม่มีการเคี้ยวแต่อย่างใดท่านผู้ชมงับปุ๊บกลืนลงไปทันทีเลยอ่ะลักษณะพิเศษของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาจะมีถุงใต้ปากด้วยนะครับถุงใต้ปากของเขามีไว้ใช้ประโยชน์เป็นอย่างมากเอาไว้กรองน้ำให้เหลือแต่อาหารนั่นเองนะครับหนึ่งตัวจะกินอาหารโดยเฉลี่ยประมาณครึ่งกิโลกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยหิวใช่ไหมอยากกลับเข้าบ้านมากกว่าอ่ะเราไม่บังคับกันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องกระทุงแล้วก็เทรนเนอร์มากครับขอบคุณมากขอบคุณท่านนะครับแมวน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยมันตบมือด้วยอ่ะ
ของเราด้วยนี่มาถึงเพื่อนขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมขออีกทีได้ไหมแมวน้ำเมื่อสักครู่ผู้บรรยายไม่ได้ยินถนัดขอเสียงปรบมืออีกทีหน่อยจ้า ไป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 โอเคพอใจแล้วเนาะไม่น่าถามอ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแมวน้ำของเราตัวแรกตัวนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเขามีชื่อว่าอะไรบอกเลยว่าเขาสามารถบอกชื่อด้วยตัวเองได้ถ้าบอกชื่อด้วยตัวเองได้เรามาสัมภาษณ์แล้วกันนะครับว่ามีชื่ออะไรอะไรนะอ๋อต้องใช้ไมค์ใช่ไหมโอเคโอเคเอาใช้ไมค์ก็ได้มีชื่อว่า เต็มเต็มเลยไม่ได้ชื่อน้ำลายเต็มไมค์เลย ขออีกทีครับขออีกทีเมื่อสักครู่ชื่อยาวยาวสงสัยว่าเป็นชื่อจริงพร้อมนามสกุลเอางี้ขอชื่อเล่นหน่อยชื่อเล่นชื่อว่า โอ้ไม่ไปทางไหนก็ตามไปทางนั้นเนาะชื่อเล่นอะไรมันจะยาวก็ชื่อจริงอยู่แล้วขออีกทีชื่อเล่น สั้นๆกว่านี้ครับขอที่เอาแบบสั้นๆสั้นๆชื่อเล่นชื่อว่า อ๋อ เหมือนจะยาวแล้วสรุปว่าชื่อน้องแดนมาคาเตอร์บุญบุญชู ทำไมไม่รู้ลองดู อ่ะน้องแดนจ๋าขอแบบสวยๆสูงๆพร้อมแล้วน้องแดนเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้โอ้ เหลืออยู่นิดเดียวก็จะโดดน้องแดนบอกว่ากระโดดไม่ถึงอย่างแน่นอนนะครับเห็นน้องแดนของเรารับจานร่อนแบบนี้ไม่ต้องห่วงสุขภาพฟันนะครับว่าฟันของแมวน้ำแข็งแรงมากไม่เป็นไรนะน้องแดนเนาะขอกำลังใจนิดนึง น้องแดนบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะแต่อะไรเป็นจ๊ะจานร่อนอะไรเป็นแต่ไปเลยทีเดียว อ่ะเราเห็นความแม่นยำทางด้านสายตาในการรับจานร่อนไปแล้วแล้วความแข็งแรงของฟันเรามาดูความแข็งแรงของร่างกายว่าน้องแดนของเราเป็นแมวน้ำวัยรุ่นร่างกายต้องแข็งแรงอย่างแน่นอนน้องแดนจ๋าร่างกายแข็งแรงด้วยหน่อยเออ นี่เป็นการยกตัวยกที่คู่หน้าเลยนะครับด้านบนนะครับเราจะเรียกว่าขี้คู่หลังระหว่างขี้คู่หลังท่านผู้ชมเห็นอะไรอยู่ตรงกลางเลยกระดิกไปกระดิกมานั่นคือหางนะครับแมวน้ำมีหางด้วยแล้วน้องแดนของเราสามารถมองเห็นใบหูได้ชัดเจนนั่นเองนะครับจะอยู่ในกลุ่มของแมวน้ำไม่แท้ถ้าอยู่ในกลุ่มของแมวน้ำแท้จะไม่สามารถมองเห็นใบหูแล้วก็ไม่สามารถทำหมอกที่หลังเหมือนน้องแดนได้นั่นเองนะจ๊ะ
แล้วยกตูดด้วย
ดีใจรั้วที่หนึ่งน้องแดนครับรั้วที่สองรั้วที่สามอย่างเริ่มรั้วที่สี่แล้วรั้วที่ห้าจับมือเอ๊จับมือไม่รวมเลยจับมืออย่างเร็วน้องแดน เรียบร้อยเอาไปอย่างเก็บเองเอาเอาเอาบอมีมือไม่ใช่อะไรครับน้องแดนบอกว่าไม่มีมือใช้ฟันเก็บเลยแล้วไปไหนจ๊ะไปเลยจ้ะโอเคไม่สนใจรั้วที่ห้าเลยไปอย่างต่อเนื่องเลยไปอย่างต่อเนื่องแล้วนางลูกบอลไปไหนไปไหนน้องแดนได้เอาไปเก็บไว้มองเดิมเรียบร้อย โอ้ย
โยนเหมือนทวาเลยอ่ะ
เอาแม่แม่ที่หลังครับคุณยายนะ โอ้ยสงสัยรีบไปไหนรู้ข่าว
มาเจอไหม
ไม่มีงวง
มันมันมันเอาดินฟอกตัวแบบไหน
มันเอาดินพอกตัวเพื่อป้องกันความร้อนครับ แล้วก็ป้องกันแมลงด้วย
แล้วเราแล้วมันเอาอะไรอะไรอะไร
มันก็คลุกกับฝุ่นกับดินเลยนะ
เรียกสิลูกนั่นแหละ
มันก็คลุกกับฝุ่นเลย
มากลัวมันไหม มันน่ารักไหมลูก
แบะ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 
แบะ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 
แบะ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 
มันน่ารักไหมครับ
มันไปกินหญ้าไหมนะเขามีหญ้าให้มันกินด้วย
มันน่ารักไหมลูก
แบะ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 
แรดน่ารักไหม
น่ารักไหมครับ
น่ารักแบะแบะแบะ
จะไปดูช้างเหรอ
ว่าอยากกินซาลาเปา
อ่ะ โอเคปะ
อยากกินซาลาเปาเดี๋ยวแม่ซื้อให้
ไปดูช้างก่อนเดี๋ยวเราออกไปก่อน แล้วค่อยไปซื้อซาลาเปา
แล้วเราจะมา
เลี้ยวซ้ายดูช้างอ่ะไป โอ้มีที่ถ่ายรูปกับพี่ช้างด้วย แล้วแม่ไปซื้อน้ำตรงไหนตรงนี้มีน้ำ
นี่ก็ใกล้เหมือนกัน
อ๋อ
สวัสดีพี่ช้าง
ทำไมมีตัวเดียวล่ะ
มันเป็นช้างแอปอะไรลูก
มันชื่อว่าพ่อแอป มันเป็นช้างตัวผู้ชื่อว่าพ่อแอป
โอเค
มันชื่อว่าพ่อแอป
มันมันชื่อว่าช้างช้างไอ้
ช้างอะไรนะครับ
ช้างแม่มาชื่อช้างว่าอะไร
แอปฟรีไอ
ที่ที่มันตัวเป็นสีส้มน่ะ
เออมันชื่อแอปฟรีไอ
ไอ้สีนี่
โอเคมันทำให้แล้ว
มันตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
อืมมันเป็นช้างตัวผู้หรือตัวเมียนะ
แม่มันเป็นช้างตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
อืม
เอาตัวเมียก็ได้ ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พบกับช่องอะไร
มามาพบกับจังหวะคิดอาร์ต
วันนี้มาวาพามาดูอะไรครับ
มามาดูมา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 เที่ยวสวนสัตว์
ครับ แล้วแรดมันเหมือนอะไรครับ มันเหมือนไดโนเสาร์อะไร
เหมือนเศษเทเลคอป
แล้วมันมีงวง มันมีมันมีนอแบบไหนงวง นอนอของแรดมันเป็นแบบไหน
แบบไม่ใช่ลองลองลองดูตัวนี้สิว่ามันมีหนอนแบบไหน
นี่มันมีนอแบบไหน
แล้ววันนี้วาวาเจอสัตว์อะไรบ้างครับ
เอ๊ะ
อ่ะมาวาเจอสัตว์อะไรบ้างครับ
เจอเจอสัตว์สัตว์แรดช้างยีราฟ
แล้ววาให้อาหารอะไรบ้าง
ลิ ง
มีนกไหม
กางยีราฟช้างแล้วก้าว
นกมีไหมนก
แล้วก้าวฮิปแล้วแล้วแล้วก้าวนกแก้ว
แล้วงูอะไรตัวใหญ่ๆที่มันเลื้อยอ่ะ
งู
อาณาอะไร
อนาคอนดา
เฮ้
แล้วอะไรที่มันมุดน้ำมุดขึ้นมุดลงมุดน้ำมุดขึ้นมุดลงที่เราไปดูการแสดงอะแมวอะไร
ย
แมวน้ำ
ใช่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมลูก
เรานกแก้ว
แล้ววาชอบไหม
ช้าง
อ่ะ
นกอะไรที่มันเต้นนะครับ ตัวสีชมพู
ฟาอะไร
ฟลามิงโก้
อืมแล้ววาชอบหรือเปล่าวามาเที่ยวสวนสัตว์วาชอบไหมครับ
แม่ทำทำทำไมไม่มีเพนกวินล่ะ
เป็น
เออว่ะลืมดูเลย
เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูเพนกวิน
เดี๋ยวเรากลับไปดูเพนกวินแม่พาไปดูเนาะข้างหน้าทางออกอะเนาะ
อ่ะขอบคุณครับ บ๊ายบายขอบคุณบ๊ายบาย บ๊ายบาย